ในฐานะที่เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า ผม ขอ3ท่านนะครับขอ แจ้งเรียนบอก
อาจารย์ ให้บอก
ใครที่มีวันคล้ายวันเกิดเกิดเดือนธันวาคมยกมือขึ้นครับ
ใส่ไปยังไง แม่
มีไหมครับ
ใครเกิดเดือนธันวาคม
ใครที่มีวันคล้ายวันเกิดเกิดเดือนธันวาคม
อยู่ในเดือนธันวา
อ๋อไม่มี ใครที่มีวันคล้ายวันเกิด วันอาทิตย์ตัวเองเกิดวันอาทิตย์ยกมือขึ้นครับ เชิญมาข้างหน้า
ของขวัญสามชิ้น
ครับขออนุญาต ที่จะ ผ้าเช็ดหน้าใหม่ยังไม่ได้ใช้นะครับ ขออนุญาตนะครับ
เดินไปบอกหน่อยก็ได้ เดินไปบอกอาจารย์หน่อยก็ได้
พี่ปิดตา พี่ถอดแว่นออก
ของขวัญมันเป็นอะไรยังไงบ้าง
พี่ปิดตาเองก็ได้
ของขวัญอะไรอ่ะ
พี่เอามือจับ
อาจารย์จะให้ของขวัญอะไรอ่ะ
ปูปิดตา
อะไรไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวตัวเองก็ไม่ไปบอกไง เขาไม่รู้ไง
ได้ไหมได้เนาะ
ใส่ได้
โอเค เรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นลำดับที่หนึ่ง
ที่จะใส่แล้ว
ในการแจกของขวัญโอเคครับ
ลำดับที่หนึ่ง
พี่ถอยเดินขยับไปก้าวหนึ่ง โอเคครับเอาหมุน หนึ่งรอบ
<laughs> เดี๋ยว
สองรอบ
หมุน 10 รอบครับ2 รอบ
โอ้เวียนหัวพอดี
3 รอบ
สองดาวนะคะ
4 รอบ
ห้า
5เดี๋ยวนะครับ
รอบ ทิ้งทิ้งค่ะทิ้ง
หมุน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 ทวน
ทิ้งค่ะทิ้ง
จะได้ไม่เวียนหัว
เตือนหนึ่งรอ บ สองรอบสามรอบสี่รอบโอเค
5 รอบครบแล้วใช่ไหม
ห้ารอบ
ค่ะ
เอาครับคือ
ด้าน นี้ค่ะ
จะให้ พี่ท่านนี้คนแรกผม ใช้สิทธิอำนาจเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าศิษยาภิบาลที่จากบ้านเปตรา เหลืออีก2 คนนะครับ
อาจารย์คะ
อันนี้
นี่ค่ะ จับอ๋อให้จับก่อนเลยอันนึงเลยเหรอ
ให้ ยืนตรงนี้นะครับ
เฮ้ย
แล้วให้เลือกหยิบของขวัญ
อันหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวเลยให้เลือกก่อนเลย
หยิบเองนะครับที่ต้องเดินไปก้าวหนึ่งเดินข้างหน้าไปก้าวหนึ่งเชิญเดินครับ ข้างหน้าของขวัญอยู่ข้างหน้าหยิบเอา
อันเดียวนะคะ
หยิบชิ้นเดียว เดี๋ยวหยิบชิ้นเดียวห้ามโดนของขวัญครับ
จับ
ห้าม
ทางซ้ายทางขวา
โดนของขวัญ
ซ้ายซ้ายซ้าย
หยิบเลือกหนึ่งชิ้น
ซ้าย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 ขวาขวาขวา ด้านหน้าเอาเลยค่ะหยิบ
ตบมือหน่อยตบมือหน่
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
เดี๋ยวนะถอดหน้าถอดผ้าเช็ดหน้าที่ปิดตาถอดครับ
แต่ถอด
ผมถือให้
ขออันนี้เอาค่ะ โอเคเนี่ย
ตรงหน้าทำไมไม่หยิบกล่อง อ้าวยินดีด้วย ไม่ได้ไม่ได้
เอา
ลำดับต่อไปนะครับ ผู้ที่มีชื่อสอเสือ ยกมือขึ้นครับ
นี่ไงยกดิ
อ๋อนะครับ โอ้มี3 คน
ถอดเสื้อสามคนออกมาเลย
เอามา ออกมาทั้ง3ท่านเลยหนูด้วย ครับ
เสียสอเสือ
ออกมา
เรียกเลยสิ
นะครับ
อะไรบอกด้วย
ให้
ให้เข้าแถวอยู่คอยอยู่นะครับ ปิดตา พี่เอามือพี่สังเอามือมาจับผ้าเช็ดหน้าแล้วปิดมัด ทำปิดเอง
ดูว่าน่าจะได้กิน
ปิดได้ไหมขอบคุณครับพี่สมคิด ผูกได้ไหม ได้เนาะ ครับ เดินมาช้าๆเดินมาเดี๋ยวก่อนถอยหลังหนึ่งก้าว เดินถอยหลังหนึ่งก้าวอีกหนึ่งก้าว ถอยหลังอีกหนึ่งก้าวโอเค เอาหมุน หนึ่งรอบ
หนึ่งรอบ
สองรอบ
สองรอบ
ที่จริงอ่ะเอาแบบข้อสอบ
สามรอบ
สี่ รอบ
สี่รอบ
ที่เขียนหนังสือ
อีกรอบหนึ่งห้า หมุนกลับหนึ่งรอบ สองรอบ
ลืมชื่อตัวเอง
สองรอบ สามรอบ สี่รอบ อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งครับห้ารอบ หมุนมา
ไอเสียได้จำของมันนะว่าหาคน
โอเค
ที่ชื่อสอเสือ
ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ถอยหลังโอเคแค่นี้ นะตั้งสตินิดนึง
จับไปสามคนแล้วนะไอเสีย
เวียนหัวเวียนหัวเวียนหัว
หัวหายเวียนแล้วเนาะ เดินก้าวหน้ามาหนึ่งก้าวหนึ่งก้าวโอเคของปันอยู่ข้างหน้าห้ามโดนโดนก็รับอันนั้นไป
ยกมือขึ้น
ยกมือสองข้าง อ้าวให้หยิบของขวัญ
หนึ่งข้าง
อ้าวโดนแล้วโดนแล้ว เพราะว่าถ้าโดนนี่สัมผัสได้
พอที่ สลากออกมาค่ะ
ครับ ถอดผ้าปิดหน้าถอดผ้าปิดหน้าไม่ใช่อันนั้น
จับเดี๋ยวเสร็จนี้ก็ไปสอยดาว
เดี๋ยวสอยดาวนะคะพี่น้องรอแป๊บนึง
ครับ โอเคขอผ้าปิดหน้าเอาปิดตาให้พี่เขา ปิดตาให้ผู้รับใช้ที่สมคิด
อาจารย์อย่าหมุนผู้นำหนูหลายรอบนะคะ
เดี๋ยวขับรถกลับบ้านไม่ได้
ครับต้องเท่ากัน ต้องเท่ากันครับพี่
สามรอบพี่ สู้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  พี่สมคิดสู้สู้
อาจจะโดนน้ำ
โอเค อ่ะเรียบร้อยค่ะ
ครับ พี่สมคิดเดินมา
เดินมา
จับมือพี่เขา พี่สมคิดเดินมายืนตรงนี้ครับยืนตรงนี้ช้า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 
ข้างๆ
ช้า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 
มีใครจะเป็นพายกระซิบไหมคะ
เดินมาอีก9 2 9ครับเดินมา
นี่
อีกนิดนึงขอโทษโอเค
29 โอเคอ่ะ โอเค
ถอยหลังนิดนึงครับ9 หนึ่งโอเค
ถอยหลังนิดนึงก้าวหนึ่งโอเค
โอเค
อ่ะ
อาจารย์แจหมุนที่
ขา หมุน
หมุนผู้รับใช้10 รอบ
หนึ่ง
ขวา ขวา5 ขวา5กลับ
ไป
สอ
5
สอง
ง สาม
ช้าช้า
สี่ห้ามากลับแล้วเหรอ สี่ กลับ
กลับ
กลับ ไหวไหมคะโอ้ยสวยนะ
เท่าไหร่ละ2
สองละสองละ สาม
3
เซเซ
อีก 4
เอาไม่สบายด้วย
อ๋อเหรอครับ
อีกนิดนึงค่ะ
สุดท้ายสุดท้าย
โอเคค่ะพระเจ้า
ยืนอันนี้ยืนตรงแล้ว
ยืนตรงนะคะ
เดินหน้า
ล้มไหมล้มไหมล้มเหรอไม่ล้มนะก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าว
9 1 9 9 หน้า1 9โอเค
ก้าวไปข้างหน้า 9 1 9โอเค
ชูมือขึ้นครับสองข้างครับ
ชูมือขึ้น
อ้าวให้หยิบของขวัญ
อ้าว ข้างไหนดี
โดนของขวัญก็ต้องรับอันนั้นไปนะครับ
อ้าวหนึ่งสองหยิบ
อ้าว ถอดออกถอดออก
โอ้โห รางวัลที่หนึ่งไปแล้วนะ
ยินดีด้วยขอให้พระเจ้าอวยพรครับผู้รับใช้
รางวัลที่หนึ่งไปแล้วเดี๋ยวสอยดาวขอไปรางวัลใหม่นะคะ
ที่สมคิด
เตาไฟฟ้า
เตาไฟฟ้า
คนนี้น้องชื่อจริงชื่ออะไรครับ นะ อาเซีย
อาเซีย
ไม่อาเซียขึ้นต้นด้วยออ่างนี่ลูก ไม่ใช่สอเสือใช่ไหม
ชื่อเสีย
เสีย
ชื่อเจียใช่ไหม
เสีย
ชื่อเจียไหม
เสีย
ไม่มีอานะอ๋ออ้าวได้ ต้องเข้าใจให้ถูกต้องโอเค
เปลี่ยนเบอร์นี้เป็นเบอร์หนึ่งนะคะ กระติกน้ำไฟฟ้าเป็นเบอร์หนึ่งแทน
อ๋อชื่อเสียขึ้นต้นสอเสือ
แล้วคนนี้ชื่ออะไรสอเสือเหมือนกันไหมเนี่ย
ต้องไม่มีคำว่าอา โอเค
สุนีคนนั้นก็สิริประภา สอเยอะ
เอาแล้ว
หมุนขวามือ5 รอบลูกนับด้วย1ตัวเองนับด้วย
สอง
2นับด้วยลูกเสียนับด้วย3
สี่แล้ว
4
ครับ
อีกรอบหนึ่งครับ อีกรอบหนึ่งครับ ยืนพักแป๊บหนึ่งหมุนกลับ5 รอบ1 สอง
เป็นเสือตอนนี้แล้ว
สาม สี่
อยู่วันนี้หมดแล้ว
ห้า
ไอ้ยะ อาเซียสู้สู้
ตั้งสตินิดหนึ่ง
อาเซีย
เดินไปข้างหน้าก้าวหนึ่ง
ข้างซ้ายหรือข้างขวาดีอาเซีย
ชูมือสองมือขึ้นสูง
เอาข้างไหนดี
โดนของอันไหนหยิบอันนั้นไปนะลูกเชิญ
หนึ่งสองสาม
ข้างบนถึงไหมคะ
หยิบไปเลยหยิบไปเลย
เดี๋ยวขอเปลี่ยนเบอร์หนึ่งใหม่นะคะรู้สึกว่าอาถรรพ์จับฉลากไม่ได้แล้วเนี่ย
ต้องเปลี่ยนเบอร์หนึ่งเลยก็ได้แกต้องเบอร์หนึ่งเลยอ่ะ
เชิญอาจารย์นรดาครับ
อันนี้นะคะมีซองนะคะแต่ไม่รู้ว่าอะไร
เออชูลงให้อาญา
ขอเป็นเบอร์หนึ่งแทนนะคะ อันนี้มีซองนะคะแต่ไม่ทราบว่าเท่าไหร่แต่ขอให้เป็นเบอร์หนึ่งแทนนะคะ โอเคค่ะ
เปลี่ยนแล้วเพลงหมดบอแบ๊บอแบ๊นี่บอแบ๊ ไม่รู้เป็นเสียอยู่เสียได้อะไร อันนี้นี่เอา
อ่ะ ขอบคุณพระเจ้านะคะวันนี้เราจะให้เด็กๆก่อนอย่าขอเพลงนิดนึง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งแก
ฮาเลลูยาค่ะ ขอให้มีความสุขวันคริสต์มาส ขอให้มีความสุขวันคริสต์มาสขอให้เด็กๆใส่ชุดสีแดงออกมาข้างหน้าก่อนเลยค่ะ
เรียงแถวเรียงแถวเรียงแถว
ขอให้มีความสุขวันคริสต์มาส ขอให้มีความสุขวันคริสต์มาส
อ๋ออยู่แล้วโอเค
วันใช่แล้วอาจจะด้วยกันขอให้มีความสุขวันคริสต์มาส
เขาเรียกคนใส่ชุดสีแดงอาญา
ขอให้มีความสุขวันคริสต์มาส ขอให้มีความสุขวันคริสต์มาส และสวัสดีปีใหม่
ไม่ยา ตรงไหนวันตะจง
โอเค เราจะจับฉลากกันนะคะ
ไปแล้ว
เราจะเริ่มจาก
ยาบอกแกบอกไปไม่ส่งเลย
สีแดงตัวเล็กๆก่อนนะคะ นี่ค่ะฉลากอยู่นี่เป็นสอยดาวนะคะ หนูอยากได้อันไหนชี้ค่ะ ดึงเลยอันนี้อันนี้อันนี้ ขอให้มีความสุขเอาไหนดีชี้ชี้ชี้ อ่ะ เลยค่ะ เอาเลย จับค่ะ นู่นไปนู่นแล้ว ดึงค่ะดึง
ข่าวดีแก่ทุกคน
น้องกินน้องก้าวประจำ หยิบคนละหนึ่งอันค่ะโอเคได้แล้วอ่ะหนูเอาไหนแล้ว
มีสุขคริสต์มาสและสุขสันต์
เอา อันไหนดี
วันปีใหม่ ขอให้มีความสุขวันคริสต์มา
ไปหาพี่เขาเลยค่ะ
ส ขอให้มีความสุขวันคริสต์มาส
ขอให้มีความสุขวันคริสต์มาส และ
สวัสดีปีใหม่
แล้วมาค่ะ เบอร์อะไรเอ่ย เบอร์29ค่ะ ของใครเอ่ย
ของหนูพอใจ
พอใจอ่ะ หาค่ะ29ต่อไปค่ะ
แล้ว อยู่ตรงนี้รอแป๊บนึง
เบอร์43ค่ะ หาค่ะ
เอา43 แต่29รอก่อน
ช้าๆได้
ช้าๆนะคะ
ช้าๆได้
คริสต์มาสเป็นเวลา
แป๊บแป๊บแป๊บ
คริสต์มาสเป็นเวลา
นะ43 43ขอเชิญอาจารย์อิสระเลศนะคะมอบให้กับน้องหน่อยค่ะนี่ค่ะได้เบอร์43
คริสต์มาสเป็น
เชิญค่ะ
คนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ้าวยินดีด้วย
ตบมือเลยค่ะ
โอ้ย
เยี่ยม พระเจ้ารักหนูนะคะลูกไป
ครับ โอเค ชื่ออะไรลูก หืม
นี่ไง
โอเคขอพระเจ้าอวยพรครับ
นี่ไงค่ะพี่เจมส์ได้
ที่เรา
ไปแล้วอาจารย์มอบให้
ไม่เป็นไรค่ะ
อ้าวขอพระเจ้าอวยพรครับ
เขา หาว่าเป็นผ้าห่ม
เอาไปไหนแล้วอ่ะ พี่เปล่า อะไร
คริสต์มาสเป็นเวลา
23อ๋อ อันนี้มอบให้เลยนะคะขอบคุณค่ะ
เป็นเวลา สวย คริสต์มาสเป็นเวลา
โอเคค่ะต่อไปนะคะ เราจะขอคนที่อายุ
ให้ชีวิต
60 ปีขึ้นไปค่ะ เชิญค่ะ60ค่ะ60 60 ปีค่ะ โอ้ เชิญเลยค่ะ ขอสามท่านก่อนเดี๋ยวนั่งคอยกันเลยนะคะ60อันนี้นะคะ
แต่ยังจะต้องรู้หมดเลย
เลือกเลยค่ะเลือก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 
อ๋อเป็นสีน้ำตาลไงเดินเดินที่ฟ้า
เลือกเลยดึงค่ะดึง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  เอาไปให้ทางนู้นเลยค่ะ ขอให้มีความสุขวันคริสต์มาส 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 และสวัสดีปีใหม่
ขอให้แก่ทุกคน
อันนี้